Yeah. This. I'm bringing, let's go.
สวัสดีค่ะฮกออนและรายการเวทีแม่นออนอีกครั้งค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้นะคะออนจะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับน้องๆนักฟุตบอลหญิงนะคะในย่านโรงเรียนวัดลาดกระบัง แล้วก็ย่านโรงเรียนใกล้เคียงนะคะว่าเขามีการรวมตัวยังไงกันบ้างสำหรับทีมทีมหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลหญิงกันก่อนค่ะ
ทีมเยาวชนหญิง 19 ปีทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝันครับหลังพ่ายพม่าในรอบชิงชนะเลิศ0-1 ศึกฟุตบอลเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 19 ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ประเทศเวียดนามเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมนะครับเป็นการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมาครับซึ่งแชมป์เพียงทีมเดียวเท่านั้นจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายที่มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและเกาหลีเหนือยืนรออยู่เปิดเกมครึ่งแรกทั้งสองทีมพยายามทำเกมบุกครับแต่ยังไม่สามารถจบสกอร์ได้ส่งผลให้จบ 45 นาทียังเสมออยู่ที่0-0กลับสู่ครึ่งเวลาหลังทีมชาติไทยทำเกมบุกอย่างหนักครับขณะที่พม่าเน้นการตั้งรับได้ดีนะครับก่อนจะหาช่องในการเปิดเกมและนาทีที่ 67 ก็มาได้ประตูขึ้นนำครับจากเนราวินที่เปิดบอลมาให้เมตูขยาโฉบแต่ไม่ถึงบอลครับส่งผลให้ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเสียจังหวะให้พม่าขึ้นนำ1-0 ช่วงเวลาที่เหลือทีมชาติไทยพยายามบุกครับแต่ยังไม่สามารถทำประตูได้จบเกมทีมชาติไทยพ่ายเมียนมาไป0-1ชวดเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลหญิง 19 ปีชิงแชมป์เอเชีย
และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลหญิงนะคะที่ออนนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนที่เป็นคนบุกเบิกทีมนักฟุตบอลหญิง ในส่วนของโรงเรียนวัดลาดกระบังกันค่ะ
Yeah. This. I'm bringing, let's go. Yeah. This. I'm bringing, let's go.
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเวทีแม่นออนอีกครั้งค่ะ และตอนนี้ออนก็นั่งอยู่กับโค้ชจุนะคะสราวุธวิเศษแก้วค่ะ ซึ่งก็เป็นกุนซือหรือว่าเป็นเฮดโค้ชที่คอยดูแลนักฟุตบอลหญิงของโรงเรียนวัดลาดกระบังนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับโค้ชจุกันนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชจุ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเรียกชื่อยากมากโค้ชจุ
จุ
จุจุจุอย่างนี้นะคะ
ครับผม ครับ
เรียกว่าโค้ชจุแล้วกันนะก็ จริงๆแล้วตัวโค้ชเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นโค้ชอย่างเดียวเป็น อาจารย์ที่สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดลาดกระบังใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลสำหรับทีมนักฟุตบอลหญิงด้วยของโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่า โรงเรียนวัดลาดกระบังเนี่ยมีการก่อตั้งทีมฟุตบอลหญิงขึ้นมาได้อย่างไรคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับโรงเรียนวัดลาดกระบังเป็นโรงเรียนที่สังกัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทีมฟุตบอลหญิงเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนบุกเบิกด้วยนะคะคืออยู่ในชุดนั้นที่เป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยทำไมโรงเรียนหรือทำไมถึงมีนโยบายในการจัดตั้งฟุตบอลหญิงขึ้นมา
เริ่มต้นจากกทมนะครับโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยได้บรรจุกีฬาฟุตบอลหญิงเนี่ยเข้าอยู่ในกีฬานักเรียนกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเพื่อจะหาตัวแทนไปแข่ง
อืม
กีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโรงเรียนวัดลาดกระบังก็เลยเห็นว่ามันเป็นกีฬาใหม่แล้วมีนักเรียนเนี่ยสนใจที่จะเล่น
อืม ค่ะ อืมอืม
จำนวนพอสมควรก็น่าจะ รวบรวมทีมแล้วก็สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันได้
อืมอืมนะคะ
ครับเริ่ม จากเด็กเขาเข้ามาหาเราด้วย
อืมอืม
ครับ
อ๋อคือน้องๆนักเรียนก็สนใจอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ทรัพยากรที่เราหามาเนี่ยเป็นน้องๆภายในโรงเรียนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับเริ่มต้นจะเป็น ถ้าเป็นทีมของโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนในโรงเรียนแต่ว่า
อืม
พอจะรวมทีมกันก็จะรวมหลายๆโรงเรียนเพื่อเป็นตัวแทนเขต
อืมอืม
สำนักงานเขตลาดกระบังเพื่อไปแข่งกับ สำนักงานเขตอื่นๆในกีฬานักเรียนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อืมค่ะมาพูดถึงในส่วนของโรงเรียนวัดลาดกระบังก่อนเนี่ยนะคะ
ครับ
น้องๆเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าถ้าเพิ่งเริ่มต้นมาจาก3 ปีเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่มีพื้นฐาน
ไม่มีพื้นฐานครับเริ่มจากศูนย์เริ่มจากศูนย์เลยครับ
ไม่มีพื้นฐานเลย โอ้โหแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ย เป็นยังไงคะในการที่ต้องแบบมาต้องมาปรับทัศนคติหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลย
จริงๆแล้วพอเราเริ่มทีมขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังกับผลการแข่งขัน
ค่ะ
คือเริ่มจากว่านักเรียนเขาอยากเล่นเด็กเขาอยากเล่น
อยากเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ครับพอเขามาเล่นแล้วพอได้ฝึกแล้วพอมีผลการแข่งขันดีขึ้นไปก็ทำให้มีโอกาสได้เล่นในระดับที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ และตัวอาจารย์เองเนี่ยได้วางโปรแกรมการฝึกซ้อมให้กับน้องๆยังไงหรือว่าวางทักษะฟุตบอลให้กับน้องๆยังไงทั้งๆที่ไม่มีพื้นฐานเลย
ถ้าเริ่มต้นเราก็จะเริ่มที่สมรรถภาพก่อน
ค่ะ
ครับเริ่มสร้างสมรรถภาพให้กับเด็กแล้วก็มาฝึกทักษะ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ค่อยๆฝึกเล่นเกมไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยมีพื้นฐานในการเล่นฟุตบอลอยู่แล้วหรือเปล่าหรือเป็นนักฟุตบอลหรือเป็นอะไรถึงได้มาสนใจ ในส่วนของกีฬาฟุตบอลหญิงนะคะ
ครับโดยส่วนตัวก็คือเป็นครูพละศึกษาครับก็จะคลุกคลีอยู่กับ
ค่ะคุณครูพละศึกษา ที่สอนที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้อืม
ครับผมครูศึกษาในโรงเรียนปกตินี่แหละครับแต่ว่าโดยส่วนตัวก็คือชอบเล่นกีฬาฟุตบอลชอบดูชอบเล่นมาตั้งแต่เด็ก
อืมค่ะ
นะครับแต่คงฝีมือคงไม่ถึงขนาดเป็นตัวนักกีฬาระดับเขตนักกีฬามหาวิทยาลัยอะไร
อืม อืมเดี๋ยว <laughs>
คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่มีความสนใจแต่ก็ได้เล่นในระดับที่ต่ำลงมาหน่อย
คือมีความสนใจ อืมอืมอืม
นะครับ
ก็คือเล่นเล่นแบบว่าลักษณะ basic ซะมากกว่าอ้าวแล้วอะไรพอเราเนี่ยจะต้องมาตั้งทีมทีมหนึ่งแล้วก็ต้องมาทำทีมแข่งขันเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ
ตัวอาจารย์เองเนี่ยไปหัดหรือว่าไปเรียนเกี่ยวกับโค้ชมาบ้างไหมคะในการดูแลน้อง
ก็ได้เรียนมาบ้างครับโดยกทมเนี่ยจัดให้ไปอบรม
ๆค่ะ
นะครับโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยจัดมีคอร์สอบรมให้สำหรับครูพละศึกษา
อืมอืม
เพื่อมาทำทีมกีฬา
อืม
ครับผมก็สมัครไปในส่วนของฟุตบอล
ค่ะ
ครับก็เลยได้ความรู้มาบ้างได้ความรู้จากการเรียนในสมัยเรียนมหาวิทยาลัยมาบ้างได้
อืมอืม
สังเกตจาก ทีมหรือว่าจากรายการทีวีที่เขามีการแนะนำการฝึกซ้อม
อืมอืม ค่ะก็คือพยายามค้นคว้าข้อมูลด้วยตัวเองในบางส่วนด้วยแล้วก็ไปมีการอาจจะไปอบรมบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้ว ส่วนตัวแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างกับบทบาทใหม่ กับการเป็นโค้ช นักฟุตบอลเนี่ยนะคะหลังจากที่ปกติเนี่ยเราเป็นคุณครูนะคะสอน
ครับ
<laughs> พละให้กับน้องๆอาจจะเผลอๆเนี่ยอาจจะไม่มีวิชาเกี่ยวกับฟุตบอลด้วยซ้ำอาจจะเป็นกีฬาอย่างอื่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ตัว อาจารย์เองมองว่าเป็นยังไงบ้างบทบาทใหม่ของเรา
เป็นความสุขมากกว่าครับเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังกับผลการแข่งขันเป็นที่ตั้งเราคาดหวังว่าเราเนี่ยเริ่มให้เด็กเด็กเขาอยากเล่นเราก็อยากเล่น
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับทำให้พอเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราก็จะไม่เครียดแล้วก็จะเด็กก็จะมีความสุขในการเล่น
อืมอืม
แล้วเด็กที่มีพัฒนาการที่ดีเนี่ยก็ จะมีความสุขมากขึ้นก็คือเขาสามารถไปอยู่ในโรงเรียนที่สนับสนุนทางด้านฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครหรือว่าโรงเรียนที่สนับสนุน
อืม อืม
โรงเรียนอื่นๆทำให้เขามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของฟุตบอลเนี่ย
อืม
ขึ้นไป
อืมนะคะแล้วพอเราจัดตั้งมา เป็นยังไงบ้างคะช่วงแรกๆเนี่ยน้องๆหรือว่าทีมของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีน้องๆประมาณกี่คนคะ
ที่โรงเรียนตอนนั้นประมาณ10 คนได้
10 คนเป็นน้องๆอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ เมื่อ3 ปีที่แล้วก็13 14 ครับ
อืม
ก็คือเด็กชั้นม.1
ก็
กับม.2
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็มาทำการฝึกซ้อม
ครับ
เริ่มฝึกซ้อมกันอย่างนี้เนี่ยนะคะคือเป็นอุปสรรคไหมคะเพราะว่ากีฬาฟุตบอลหญิงเนี่ย นักกีฬาอาจจะเป็น ส่วนของผู้หญิง นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองหรือเปล่าที่อาจจะบางทีอาจจะไม่ให้การสนับสนุนเพราะว่าต้องยอมรับเนี่ยนะคะว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่กีฬาของผู้หญิงโดยตรงหรือแบบว่าอาจจะดูผาดโผนเกินไปนะคะตรงนี้เนี่ยเราต้องทำยังไงคะมีปัญหาบ้างไหมคะอุปสรรคแรก
มีครับมีครับมีครับ ครับ ครับ ตรงนี้จะใช้วิธีก็คือให้ติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรง
ๆอืม
นะครับผู้ปกครองเขาก็จะเข้าใจเราว่า เด็กเนี่ยเขามีความต้องการที่จะเล่นต้องการที่จะแสดงออกใช่ใช่ครับคุยกับผู้ปกครองครับ
ก่อนที่จะเล่นต้องพูดคุยกันก่อนแล้ว อืมอืม
แล้วก็ในระหว่างที่มาเล่นกับเราเนี่ยผมก็จะ มีการเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กันกับผู้ปกครองตลอดเวลาว่าตอนนี้เราทำอะไรเราจะไปแข่งที่ไหนเราต้องเก็บตัวฝึกซ้อมไหมหรือว่า
อืมอืมอืม
วันนี้ เลิกดึกไปหน่อยวันนี้ต้องไปแข่งกับที่อื่นแล้วกลับมาค่ำ
อืมอืมอืม อืมอืม
ผู้ปกครองก็จะเข้าใจครับอยู่ที่เราคุยกับผู้ปกครองครับ
ค่ะ อืมอืม
ถ้าผู้ปกครองเข้าใจแล้วก็คือไม่มีปัญหา
อืมอืมแต่จริงๆแล้วน้องส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นน้องๆที่ เป็นน้องที่อยากที่จะเล่นอยู่แล้วใช่ไหมคะเล่นฟุตบอลแล้วก็เราอาจจะมีการพูดคุยในส่วนของการดูแลน้องๆด้วยเนี่ยนะคะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่ในความปกครองของเรานะอะไรอย่างนี้และที่สำคัญเป็นกีฬา
ครับครับ ครับ
ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่รวมตัวกันมาละช่วงแรกๆประมาณ10คน
ครับ
หลังจากนั้นทีมมีการเจริญเติบโตยังไงบ้างมีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นยังไงอะไรเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับเราก็จะไปรวมทีมกับเพื่อนๆนะครับโรงเรียนในสำนักงานเขตลาดกระบังซึ่งมีนักเรียนที่
อืม
ในตอนที่เราเริ่มเล่นเนี่ยก็มีหลายๆโรงเรียนที่เริ่มสนใจ
อืมอืม
นะครับก็มีเด็กประมาณ10คน7คน5คนอย่างนี้
จากหลายๆโรงเรียน
จากหลายๆโรงเรียน
อืม
รวมๆกันแล้วก็คัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถ ครับรวมเป็นทีมของสำนักงานเขตลาดกระบัง
ค่ะ อืมก็คือพูดง่ายๆว่าน้องๆของโรงเรียนวัดลาดกระบังมี10คนนะคะแล้วก็มีการ
ครับ
ทีมในย่านๆนั้น
ครับ
นะคะมาเป็นทีมฟุตบอลหญิงแล้วก็มารวมตัวกัน จนเป็นตั้งทีมกันขึ้นมา เป็นตัวแทนของเขต
ครับผม
ใช่ไหมซึ่งตัวอาจารย์เองเนี่ยก็เป็นคนดูแล
ครับ
ชุดนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มีความยากลำบากไหมคะกับการที่ต้องดูน้องๆจากหลายโรงเรียน กว่าที่จะมารวมตัวเป็นทีมทีมหนึ่ง
อ๋อ คือน้องๆที่มาเนี่ยเด็กๆที่มาเนี่ยก็คือจะมีคุณครูนะครับซึ่งเป็นทีมงานของผมอยู่เนี่ย
อืม ก็รู้จักอยู่แล้วอืมอืม
ก็รู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีเรียกว่ามีกิจกรรมร่วมกันอยู่เรื่อยๆมันทำให้ไม่ลำบากในการรวมทีม
ค่ะ อืมอืม
นะครับแล้วโรงเรียนก็จะอยู่ใกล้ๆกัน
อืมอืม
แล้วเราก็จะช่วยเหลือกันตลอด
ค่ะก็คือได้พบปะกันอยู่แล้วได้เจอกันอยู่แล้วแล้วก็มาตั้งเป็นทีมไปแข่งขันกันนะคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่รวมทีมแล้วเนี่ยนะคะน้องๆมีจากโรงเรียนไหนบ้างเอาไล่บอกให้นิดนึงมีโรงเรียนไหนบ้างส่วนใหญ่
จะมีโรงเรียนวัดลาดกระบังนะครับโรงเรียนวัดลานบุญ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนวัดราชโกษา
ค่ะ
โรงเรียนแสงหิรัญวิทยา
ค่ะ
โรงเรียนวัดปากบึงโรงเรียนวัดทิพวาส
โอ้โหค่อนข้างเยอะ
ครับ 6โรงเรียนครับ
6โรงเรียน
ครับ
มารวมกันทั้งหมดกับโรงเรียนวัดลาดกระบังแล้วทั้งหมดกี่คนคะน้องๆนักฟุตบอลหญิง
ก็เวลาเรามารวมเนี่ยเราก็จะได้หลายรุ่นจะเป็นรุ่น12ปี14ปี16ปี
อืมก็คือจะกระจายกันอีก
นะครับก็ประมาณ 3 ทีมครับ
เป็น3ทีม
ครับ
อืมแต่ตัวอาจารย์เองเนี่ยดูแลในส่วนของรุ่นใหญ่นิดนึงใช่ไหมคะ
ครับผม
รุ่น16ปี
16ปีก็เริ่มต้นในปีแรกเนี่ยผมดูแลในรุ่น 14ปีแล้วทีนี้เด็กเด็กชุดนี้ก็โตขึ้นมาผมก็ตามขึ้นมาด้วยตามขึ้นมาดูด้วยเป็นรุ่น16ปี
ค่ะ อืมอืม อืมอืม
ครับ
เอาถามในส่วนของตัวส่วนตัวอาจารย์เองแล้วเนี่ยนะคะ ทำไมถึงมาสนใจในส่วนของกีฬาฟุตบอลหญิง เพราะน่าจะ เป็นกีฬาที่ผู้ชายเนี่ยจะได้ทำไมไม่คุมทีมชายมากกว่าทำไมอยู่ดีเป็นทีมคุมทีมหญิงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเราก็เริ่มพวกเราเริ่มจากทำทีมฟุตบอลผู้ชายก่อน
อืมอืม
นะครับแต่ที่พอฟุตบอลผู้ชายเนี่ยไปแข่งปัจจุบันเนี่ยมีทีมที่ต้องบอกว่ามีกำลังมากกว่าเรา
อืมอืม
มีทรัพยากร บุคคล
โดยทุกสิ่งทุกอย่าง
มีศักยภาพมีอะไรมากกว่าพวกเราเป็นโรงเรียนวัดอะ
อ่า เล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
โรงเรียนกทมโรงเรียนเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้น พอทำทีมชายไปเนี่ย มัน ไปสุดท้ายเนี่ยสู้เขาไม่ได้
อืมอืมอืม
นะครับทำให้โอกาสของเด็กเนี่ยเด็กที่เล่นเองเนี่ยแต่เราตอนนี้เรายังทำทีมผู้ชายอยู่ด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับ พอมาหันทำทีมผู้หญิงเนี่ยโอกาสของเด็กเนี่ยเริ่มเล่น ในการเริ่มเล่นมีทีมน้อยทีมยังไม่เยอะทำให้เด็กมีโอกาสได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้น
อืมอืม อืมอืม
นะครับเด็กก็ได้พัฒนาได้เจอนักกีฬาดีๆขึ้น
อืมอืมก็คือพูดง่ายๆว่าตัวอาจารย์เองเนี่ยก็ดูแลในส่วนของฟุตบอลชายมาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ก้าวหน้าหรืออะไรมากมายค่ะแต่ว่าฟุตบอลหญิงเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ ครับผม
เป็นกลุ่มเล็กๆซะมากกว่าทำง่ายมากกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าก็มันไม่ก็คล้ายๆกันใช่ไหมสำหรับการทำฟุตบอลชายกับฟุตบอลหญิงตัวอาจารย์เองว่าไงคะ
ครับ ครับ ก็จะแตกต่างในเรื่องของ พละกำลังของเด็กเนี่ยจะแตกต่างกัน
อืมอืม
นะครับความเวลามาเล่นขึ้นเกมเลยเนี่ย speed บอลความเร็วของลูกบอล
อืมอืม
ก็จะแตกต่างกัน
กับผู้ชายที่จะเร็วกว่า
สมรรถภาพก็จะแตกต่างกัน
อืมอืมผู้หญิงก็อาจจะมีกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับผู้ชายนะคะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นจุดเริ่มต้นของทีมฟุตบอลหญิงในย่านลาดกระบังต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่แค่โรงเรียนวัดลาดกระบังอย่างเดียวนะคะก็เป็นการรวมตัวจากหลายๆโรงเรียนด้วยแล้วก็ตั้งมาเป็นหนึ่งทีมเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันค่ะท่านผู้ชมในช่วงหน้าเนี่ยมาดูกันนิดนึงนะคะหลังจากที่รวมทีมกันแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างกับผลงาน
ครับ ครับ ครับผมครับ ครับผม
ในข้างหน้านะคะ3 ปีที่ผ่านมาสำหรับผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับทีมโรงเรียนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ
ครับผม
Yeah. This. I'm bringing, bring it, let's go. Yeah. This. I'm bringing, bring it, let's go.
เราก็กลับเข้าสู่รายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งนะคะตอนนี้ออนก็ยังคงอยู่กับอาจารย์จุ๊กนะคะซึ่งก็เป็นคนคอยดูแลนะคะน้องๆนักฟุตบอลหญิงในโรงเรียนย่านแถวลาดกระบังกว้างๆเลยพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วหลังจากที่เบรกที่แล้วเราพูดคุยในส่วนของจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งทีมโรงเรียนวัดลาดกระบังจนมาถึงการรวมตัวของหลายโรงเรียนแล้วก็มารวมเป็นทีมเขตหนึ่งเนี่ยนะคะพอเรารวมตัวกันแล้ว
ครับ
คือจุดประสงค์ของการรวมตัวก็เพื่อที่จะลงแข่งขัน
ครับผม
ถูกไหมคะแล้วเป็นยังไงบ้างพอรวมตัวแล้วเราได้ส่งแข่งขัน ในทัวร์นาเมนต์ไหนเป็นทัวร์นาเมนต์แรกเลยในช่วงนั้น
ครับรายการแรกที่เราเริ่มเล่นก็คือกีฬานักเรียนกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับในปีการศึกษา 2553 ครับเราก็ได้ชนะเลิศในรุ่น
อืม
14 ปีแล้วก็ 16 ปี
อืมชนะเลิศเลย
หญิง ครับผมของกรุงเทพมหานคร
ในลักษณะการทัวร์นาเมนต์แรกของการจัดตั้งมาด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลย
ถือว่าก็เกินสิ่งที่เราคาดหวังไว้เราคิดว่าน่าจะได้สักหนึ่งทีม
อืมอืม
แต่เราสามารถได้ชนะเลิศทั้งสองทีมแล้วก็เป็นตัวแทนกรุงเทพไปแข่งกีฬานักเรียนองค์กรปกครองท้องถิ่น
อืม อืมอืม
ทั้งสองทีม
อืมแสดงว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆในการก่อตั้งทีมมาเนี่ยนะคะเพราะว่าการรวมตัวด้วยแสดงว่าศักยภาพน้องๆของเขตลาดกระบังเนี่ย
ครับผม
แข็งแกร่ง
ครับ
มากกว่าเขตอื่นๆนะคะที่เราเคยไปพูดคุยกับในส่วนของส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็มีการรวมตัวในระยะเวลาที่ประมาณนี้
ครับ
2 ปี 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันแต่ว่าทีมลาดกระบังต้องบอกว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะเอาชัยชนะมาได้ แล้วพอชนะเลิศแล้วเนี่ยได้ไปต่อยอดยังไงบ้างคะแข่งขันที่ไหนบ้าง
ครับ ปี 2553 เราก็ไปเล่น กีฬานักเรียนอบทแห่งประเทศไทยนะครับที่จังหวัดอุดร
ค่ะ อืมอืม
นะครับ 14 ปีเราก็ได้ที่ 2 มาแล้วก็ 16 ปีเราก็ได้ที่ 3
อืมอืม
ในระดับประเทศครับ
ค่ะ ก็คืออาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างใหญ่
ใหญ่ครับแล้วไปเจอ
แล้วก็เจอทีม
ใช่
แก่งๆ
ครับ
ต้องยอมรับเนี่ยนะคะว่าในส่วนของภาคอื่นๆไม่ว่าภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่มีทรัพยากรนักฟุตบอลหญิงค่อนข้างเก่ง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วพอ ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเราเริ่มประสบความสำเร็จหรือยังนะคะตอนนั้นคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการเริ่มเล่นในการสำหรับทีมที่เป็นทีมเล็กๆแล้วก็ไปได้ไกลขนาดนั้น
อืม อืม อืมอืม
นะครับถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยล่ะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญไปถึงแม้ว่าจะได้ไปแข่งเนี่ยก็ได้รางวัลกลับมาด้วยไงที่ 2แล้วก็ที่3เนี่ยนะคะแล้วหลังจากที่เรา
ครับ ครับ
แข่งขันกันไปแล้วเราต่อจากนั้นเรามีการเตรียมทีมยังไงบ้างมีการแข่งขันอะไรบ้าง
พอ หลังจากปี 53 มาปีที่แล้วนะครับปีการศึกษา 2554 เนี่ยกีฬานักเรียนกรุงเทพมหานครไม่ได้แข่ง
อืม
เนื่องจาก อุทกภัยน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็ได้คัดเลือกได้ไปคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนกรุงเทพ
อืมอืม
ไปแข่งกีฬานักเรียนองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับที่จังหวัด ที่นครหาดใหญ่
อืม
นะครับเราก็ได้เป็นตัวแทนไปในรุ่น 16 ปีหญิง
อืม
นะครับก็ได้รางวัลรองชนะเลิศมาอีก
อืมอืมอืมก็คือพูดง่ายๆว่าหยุดพักการแข่งขันไปเป็นปีเลยแต่ว่าทีมนี่เตรียมทีมตลอดใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ทีมก็ยังอยู่ครับก็ยังเตรียมมันอยู่ครับ
เออ ก็ยังมีการฝึกซ้อม
ครับ
น้องๆกันอยู่เรื่อยๆนี่นะคะแล้ว ตัวอาจารย์เองเนี่ยมองว่าไงในอนาคตนะคะในการต่อยอดอนาคตของน้องๆชุดนี้ที่เราเป็นคนดูแล ในส่วนของนักฟุตบอลหญิงย่านลาดกระบังเลยดีกว่าเพราะอาจารย์เนี่ยน่าจะบอกว่าเป็นเมนหลักในการดูแลน้องๆด้วยนะคะอาจารย์มองว่าน้องๆเนี่ยเราจะมี อนาคตยังไงดีในการที่จะปลูกฝังหรือว่า วางแผนในอนาคตให้กับน้องๆในฐานะนักฟุตบอลหญิง
ครับตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวนะครับเตรียมทีมเพื่อ
อืม
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา ท้องถิ่นนะครับแห่งประเทศไทยที่
ค่ะ
นครพิษณุโลก
ค่ะ
ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ หลังจากการแข่งขันมาเนี่ยเราก็จะดูผลงานของเด็กเรานะครับ
อืม
ส่วนเด็กเราที่เล่นอยู่กับเราเนี่ย อนาคตเขาเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเราเป็นทีมที่เริ่มต้นเหมือนกับจุดประกายให้กับเด็กนะครับ
อืม เป็นรากหญ้าเล็กๆอืม
เริ่มนับหนึ่งเริ่มนับสองให้นะครับส่วนที่เขาจะไปต่อยอดอะไรนั้นคือเราแค่ส่งเสริมเขาส่งเขาเข้าไปนะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับที่ได้ไปประสบความสำเร็จนะครับออกจากทีมเราไปแล้วไปอยู่ในระดับโรงเรียนเราเนี่ยมีแค่ม
อืม ส่งเข้าไปแล้ว อืม อืม ค่ะพอจบม.3
.3 นะครับ
แล้ว
จบม.3 แล้วไปอยู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะครับ
อืม อืมอืม
โรงเรียน ที่สนับสนุน
อืมเกี่ยวกับฟุตบอล
เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็ประสบความสำเร็จหลายคน
อืมอืมค่ะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆโตสุดของสำหรับเราเนี่ยประมาณอายุ16ก็ประมาณม.3
นะครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยตอนนี้17นะครับ
อืม ค่ะแล้วก็พอจบปุ๊บเขาก็จะไปต่อยอดในส่วนของการเป็นนักฟุตบอล
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนกีฬา
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตของน้องๆแล้วแหละนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรจากโรงเรียนลาดกระบังนี่แหละใช่ไหมคะที่เข้าไปสู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็มีบางส่วนครับ
เป็นบางส่วนนะคะ
ครับ
แล้ว ทัวร์นาเมนต์มาพูดถึงทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะถึงนิดนึงที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยคะประมาณวันที่19
ครับผม
ที่แข่งที่พิษณุโลกใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้เราเตรียมทีมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าปีนี้เรา ค่อนข้างมีความพร้อมนะครับแล้วก็ นักเรียนเนี่ยเรารวมทีมได้กันมานานแล้วรวมทีมกันมานานแล้ว
อืมคือเล่นกันมานานยาวนานอืม
ครับผม คิดว่าปีนี้เราได้รองแชมป์มา2 ครั้ง
ได้สองครั้ง
ครั้งนี้น่าจะได้แชมป์ได้แล้ว
น่าจะถึงเวลาที่ต้อง
<laughs> ครับ
ครองแชมป์กลับมาให้ได้แล้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เรามองโรงเรียนในตัวสำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะก็รวมทีมมา3
ครับผม ครับ
ปีแล้วเราได้ดู นักเตะที่รุ่นๆกับที่เราดูแลเนี่ยนะคะกับทีมอื่นๆเนี่ยนะคะมองว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ดูแข็งแกร่ง
ก็ ตอนนี้ถ้าเราจะไปแข่งที่พิษณุโลกนะครับทีมที่
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเขา
หินเลย
ขินแล้วก็แข็งนะครับคือทีมศรีสะเกษ
อืมอืม
นะครับ
เป็นทีมโรงเรียนศรีสะเกษ
ทีมอบจ.ศรีสะเกษ
อบจศรีสะเกษ
ครับผม
ค่ะก็คือมองว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวแต่ว่าก็ยังมั่นใจ
ครับ แต่ปีนี้เราก็มั่นใจว่า จะสู้ได้ครับ
อืมก็มั่นใจว่าจะสู้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเป้าหมายต่อไปล่ะคะสำหรับตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์มองเป้าหมายในการดูแล อนาคตน้องๆยังไงบ้างตัวอาจารย์เองเนี่ยมองว่าเอ๊ะอนาคตเราเนี่ยจะทำยังไงบ้างในส่วนของการนักฟุตบอลหญิงมีความสนใจอยากจะไปเรียนต่อไหมในการเป็นโค้ชจริงจังเลยในตอนนี้มีไหมคะ
ภาระหน้าที่เราอาชีพหลักคือเป็นครู
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงเป็นแค่ผู้เริ่มต้น
อืมอืม
ก็คงจะได้ทำทีมกับน้องๆในทีมงานเนี่ยก็คือ ช่วยกันเป็น เป็นผู้เริ่มต้นให้กับเด็ก
อืมอืม
นะครับแล้วก็ส่งต่อให้ถ้าเขามีทักษะที่ดีขึ้นก็ส่งต่อไป
อืม
อันนั้นเป็นการให้อนาคตเขา
อืมอืม
นะครับส่วนการที่จะไปเรียนต่อหรือว่าไปพัฒนาทางด้านโค้ชก็คงยังไม่ได้คิดนะครับ
อืมอืมแต่ส่วนตัวเราชอบไหมคะ
ชอบอยู่ครับ
ในส่วนของการเป็นโค้ช
ครับผม
ชอบ
ครับ
เป็นการเป็นโค้ชเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ครับผม ใช่
และถ้า มีโอกาสเนี่ยจะมีโอกาสไปศึกษาไหมคะเกี่ยวกับการเรียนโค้ชจริงจัง
ถ้ามีโอกาสไปครับ
อืม
แต่ว่า อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คืออาชีพหลักเป็นครู
อืม
นะครับ
ก็จะเน้นในส่วนของการเป็นสอนพละซะมากกว่าใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วเอามาพูดถึงในการดูแลน้องๆนิดนึงนะคะค่อนข้างที่จะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับผู้ชายผู้ชายเนี่ยนะคะก็มีสรีระแล้วก็ด้วยความแข็งแกร่งกล้ามเนื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมาะสมกับการเล่นกีฬาทุกชนิดอยู่แล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นกีฬาบางชนิดที่น่าจะเล่นได้แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยเราต้องมาปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ตัวอาจารย์เองค่อนข้างหนักใจมากกับการที่ดูแลน้องๆด้วยนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิง มีข้อแม้หลายๆอย่างในเรื่องของอารมณ์เซนซิทีฟสภาพร่างกายที่อาจจะมีรอบเดือนด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจหรือว่าจะต้องทำการบ้านหนักไหมคะเกี่ยวกับ
อืม ครับ ถ้าเป็นผมคนเดียวเนี่ยคงจะลำบากแน่นอนแต่ทีนี้ผมโชคดีตรงมีทีมงานและในทีมงานก็มีครูผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับทำให้ปัญหาเรื่องอย่างที่
อืม อืม อ๋อ ส่วนตัวนิดนึง
บอกมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถ แก้ปัญหาได้นะครับ
อืมอืมค่ะก็ไม่ใช่เรื่องลำบาก
ครับผม
สำหรับตัวอาจารย์เองไม่งั้นก็คงไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์มาได้ <laughs> ในหลายๆครั้งด้วยนะคะ
ครับพอมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะช่วยกันคิดในทีมงานนะครับผมไม่ได้เป็นคนคิดคนเดียวไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนเดียว
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
มันทำให้แก้ปัญหาออกมาได้แล้วก็เคลียร์
อืมอืมส่วนใหญ่จะเป็นการร่วมมือกันสำหรับ
ครับ ครับ ครับ
คุณครูหลายๆคน
ครับผม
จากหลายโรงเรียนด้วยนะคะแล้วก็มาคุยกัน
ครับผม
นะคะก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้จักกับอีกทีมนักฟุตบอลหญิงอีกย่านหนึ่งนะคะของกรุงเทพมหานครซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะคะว่าอ้าวแถวลาดกระบังมีทีมฟุตบอลหญิงด้วยเหรออะไรเนี่ยนะคะก็วันนี้ถือว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะรู้จักนะคะยังไงเนี่ย ถ้าสมมติมีน้องๆแถวลาดกระบังเป็นนักฟุตบอลหญิงเนี่ยเขาอยากจะมาเล่น อยากจะเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยอาจารย์แนะนำน้องๆนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับโรงเรียนกรุงเทพมหานครที่อยู่ในสำนักงานเขตลาดกระบังนะครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะ6โรงเรียนที่บอกมานะครับทุกโรงเรียนได้เลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะเราก็จะ ได้คุยกันตลอด
อืม
นะครับมีกิจกรรมร่วมกันตลอดแล้วก็จะรู้จักกัน
ค่ะ ก็คือน้องๆคนไหนนี่อยากเล่นก็ลองเข้าไปคุยกับอาจารย์พละได้เลยนะหรือว่าอยากจะปรึกษาอาจารย์เนี่ยก็อาจจะให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆได้นะคะ
ครับผม คนเดียวก็เล่นได้คนเดียวก็มาหาได้
<laughs> ได้ ค่ะยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณ อาจารย์มากนะคะที่วันนี้มานั่งพูดคุยออนในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนของเราในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมนะคะรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนได้ทุกวันจันทร์เวลา 16:35 น.นะคะจนถึงเวลา 17:00 น.ค่ะทางช่องฟุตบอลสยามทีวีนะคะ ทรูวิั่ชั่น 74 ค่ะค่ะแล้ววันนี้อาจารย์และก็ออนต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Girls, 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 I'm ready, go, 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 go. 비슷한 건 다 아는 건 지겨워졌어. 나는 더 많은 걸 알고 싶어. 누구도 아닌 나의 생각에 내 느낌에 모두 맡기고 싶어. 나를 보여주고 싶어. 내 삶은 바로 나의 걸. 너무 갇혀버린 공간 속에 같은 것들만 다른 생각들은 알 수 없게 내 모습을 잃어버려. Crazy, crazy. Yeah, this. I'm bringing, bringing, let's go.